พร้อมจะเป็นแฟนฉันหรือยัง เธอน่ารักจังอดใจไม่ไหว ถ้างั้นก็เอาอย่างนี้ละกัน
ก็มี มองเห็นทางด้านขวาไม่ค่อยชัดเป็นหนังตาตกแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับชั้นตาไม่เท่ากันสองข้างไม่เท่ากัน เป็นเห็นรีวิวด้วยแล้วก็แฟนมาทำที่นี่ด้วยครับ
ตามแฟนมาใช่ไหม
ครับ ก็ หลังจากทำไป1 เดือนก็รู้สึกว่ามั่นใจ มองเห็นได้ชัดขึ้นแล้วก็ รู้สึกเหมือน มันเป็นจุดเด่นขึ้นมาครับ ก็คุณหมอก็ยังโอเคยัง take care ยัง ใส่ใจแล้วก็ ติดตามดีครับแล้วก็ให้คำปรึกษาดีครับผม ก็สำหรับใครที่อยากจะ ทำจมูกทำตาอะไรก็ติดต่อมาทางคลินิกนะครับก็คุณหมออายุก็ รับปรึกษาด้วยแล้วก็ทำโอเคทำสวยเลยครับ
เธอพร้อมจะเป็นแฟนฉันหรือยัง เธอน่ารักจังอดใจไม่ไหว
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ